ครับรถปูนครับ หมายเลขเดิมนะครับ เจ็ดหนึ่งเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ไปแล้ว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  ได้ทั้งขบวนไปกลับนะครับ ไปทำขบวนจากเพลงมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็กลับไป หินลับเหมือนเดิมนะครับ นะครับปิดท้ายด้วย ที พี ไอ พี แอล นะครับ ตู้คอนเทนเนอร์ ปลอดภัยดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ เข้าแล้วเข้าแล้วโค้งไปแล้วโค้งไปแล้วครับ โค้งแล้ว อาจารย์นะครับ ครับ สวัสดีครับ